เตรียมตัวสำหรับ
แต่
Idol League นี่แหละ
อันนี้คือทีมเราใช่ไหม
นั่นคือทีมวันนี้
สวัสดีพี่ขอครับ
วิลลี่ฮะ ฟอร์มทีมเราก็เหมือนแมนยูอ่ะไม่
ไอ้ตก
มันทำไมมันดี
เอาไม่เอาอ่ะก็น่าจะไหวน่าจะไหวเพราะกูซื้อกรรมการไปแล้วดิ
มันมียกสองด้วยผมจะตายแล้วนะถือว่ามันมาก สวัสดีครับผมปืนดิบจ่า RP โอ้โห นี่ฮะผมไม่ได้เจอกันนานครับผมวันนี้แต่เช้าปกติแม่งกลางคืนนะครับผมแล้วก็เจอหน้าผมก็นึกถึงแต่ทั้งนั้นเลยนะครับแต่ว่าวันนี้ครับเช้าวันนี้ครับเรามาแบบใสๆบ้างพอดีต้องบอกก่อนว่าวันนี้มี ภารกิจกับเน็ต mymatenate เพื่อนรักนะครับผมไม่ได้เจอนานแล้วคือรอบนี้เนี่ยต้องบอกว่าเน็ตเนี่ยกำลังจะจัดการแข่งขันฟุตบอลเพราะปกติเน็ตจะจัดการอะไรวะชกมวย Idol Fight วันนี้เน็ตก็มาจัดฟุตบอลเป็น Idol League นะแล้วก็เราก็ได้รับเชิญไปเป็นนักฟุตบอลซึ่งผมบอกก่อนมากนะจริงๆแล้วอ่ะมวยผมอ่ะยอมรับว่าผมไม่เก่งนะแต่บอลผมเนี่ยผมบอกเลยว่าผมแทงเข้าทุกลูกเพราะว่าผมอ่ะชอบแทงบอลไม่ใช่ <laughs> ไอ้เหี้ย ตำรวจรวบใช่
เข้าทุกคู่
<laughs> ไม่ใช่จริงผมเป็นคนเตะบอลตลอดแล้วก็นี่ฮะทีมรักทีมโปรดผม
ปืนฉีดน้ำ
ปืนใหญ่แปลว่ามึง เด็กหงหรือเด็กผีใช่ไหม
ไม่ใช่
โอ้ไม่ใช่อ่ะคุณเด็กเชลซี
เชลซีผมอ่ะ
โอ้วันนี้นะฮะผมก็จะไปมีการต้องเรียกว่าไปถ่ายโปรโมทนะครับผม Idol League นะฮะแล้วก็ยังมีไปถ่ายคลิปด้วยวันนี้ถ่ายทั้งคลิปเตะฟุตบอลมีคลิปแบบเตะจุดโทษกับเด็กๆ100 คนเฮ้ยก็น่าสนุกนะเพราะปกติแล้วผมจะไปเตะบอลแต่ก่อนเนี่ยอันนี้เท้าความนะไปนักฟุตบอลเก่าเนี่ยเดี๋ยวหาว่าโม้เดี๋ยวดู skill วันนี้ครับ นี่เป็นไงเมื่อวานตะคริวแดก <laughs> เตะนานนะวันนี้ก็เดี๋ยวไปดูว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างไปเจอเน็ตไปเจอเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูว่าบรรยากาศวันนี้จะเป็นยังไงนะครับผมแล้วสนุกขนาดไหนนะครับผมตอนนี้ขออนุญาตขับรถกันนะครับง่วงชิบหายยังไม่ได้นอนเลยนะเมื่อวานกินเหล้ามา ไป เฮ้ย มาสายครับกู <laughs> มาสายครับกูสวัสดีครับสวัสดีครับ เขาเปลี่ยนเสื้อผ้ากันหมดแล้วฮะแต่เรามาเต็มถูกอยู่นะผมใส่เสื้อแดงมา
ครับสวัสดีครับนี่
สวัสดีครับ นี่ไม่เจอนาน
สภาพร่างกายเป็นยังไง
เฮ้ยผมเตะบอลประจำเตะบอลประจำ
พอวิ่งไหม ดีเลยวันนี้
ดีกว่ามวยหน่อย
ดีตอนนี้ใส่เสื้ออะไร XL ไหม
XL
ได้เปลี่ยนชุดใช้รูปก่อน
โอเค
จากนั้นเราจะเล่น2คลิปทีมเรา10 คน vs เด็ก100 คน
โอ้เจอกันเด็ก100 คนเต็ม10เนี่ยเตะบอลได้เลเวลไหน
ใช่ 3มั้ง
ถามจริง
<laughs> ไม่ผมว่า5หรือ6ได้ผมวิ่งได้แค่นั้นแหละ
โอ้ยน่าจะได้เฮ้ยแต่ว่าคุณต่อยมวยเก่งคุณก็ต้องเตะบอลได้ดิ
รอดู
เดี๋ยวรอดู
แล้ว รอดูแล้วค่อยบอกคะแนนทีหลังแล้วหลังจากคลิปแรกคลิปที่ 2คือเราจะยิงจุดโทษกับเด็ก100
ครับผม
คนทีมเราจะเป็นประตูแล้วเราจะให้เด็ก
100 คนยิง
เตะใช่ทีละคน
ว่าใครเซฟได้บ้างอ๋อแต่
ใช่ เตรียมตัวสำหรับ Idol League นี่แหละ
อันนี้คือทีมเราใช่ไหม
นั่นคือทีมวันนี้
สวัสดีพี่ขอครับ
วิลลี่ฮะ
โอ้ดูสภาพทีมเราฮะอันนี้
ก็สบายครับ
ยังไงฮะ
บอกเลยว่า
ไปสบายเลย
ฟอร์มทีมเราก็เหมือนแมนยูอ่ะไม่
ไอ้ตก
มันทำไมมันดี
เอาเหรอไม่เอาเหรอ
มันไม่ดี
เอาไม่ดีเหรอไม่ดีเหรอ
มันไม่ดี
ก็น่าจะไหวน่าจะไหวเพราะกูซื้อกรรมการไปแล้วดิเดี๋ยวด้วย บอกแล้วซื้อไปแล้ว
ซื้อไปแล้ว
นี่ซื้อไปแล้วตามพี่กรรมการ
ยิ้มเลยแต่ละคนอะเปรม
เป็นไงฮะสภาพร่างกายวันนี้
น่าจะเจ็บเกา อะไรก็ได้ขอให้เกาไม่ขึ้น
เกา เป็นเกาด้วย
ไอ้แต่ลงสนามสามพอดีเหี้ยเกาขึ้นเปลี่ยนตัว อะไรก็ได้ขอไม่เกา
ว่าเด็กเก่งกว่าเราเอาวะ ดูมันวิ่งกันตาเหลือกเลยแต่ว่ามีแววอยู่คนหนึ่งดูดิ ดูมีแวว
พี่5 ปีแล้วเนี่ย
5 ปีที่เล่นมาตลอด
ไม่ได้เตะเลย
ไหนดูเอวหน่อยดิดูเอวดิดูเอวดิโอ้ ไม่เอาเลยอ่ะ
โอ้
จบแล้ว
เอวเป็นไง
จบแล้วจบแล้ว
เอวเป็นไง
เดี๋ยวโชว์ดิเอลเป็นไงมันต้องโชว์
โอ้
เฮ้ยทำไมจางขนาดเนี้ย
โชว์ให้น้องมันดูดิ
นี่ลิ้นเป็นไงลิ้นเป็นไง
ชงไปหวานหวาน
อยากจะรู้จริงเน็ตต่อยมวยเก่งเนี่ยบอลเป็นยังไงแต่ผม
ไม่อยากจะพูดเก่งโอ้ย
จริงเหรอ
เดี๋ยวไปดูแล้วกันแต่ให้มันโดนบอลก็ดีใจได้เลยนะ
โอเคโอเคเราผมเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนครับ
เฮ้ย เอ้าโอ้โห สุดยอดยังไม่มีเตี้ยวเฮียกูเลย เออไอ้จ้า
นี่เคยเห็นอยู่ว่าทางบอลดีอยู่นะ
จริงเหรอ
แต่ว่าทางบ้านมีปัญหา
ใช่ใช่อันนี้ของจริง
ทางบอลดีอยู่ทางบอลอยู่เคยเห็นเตะอยู่
ไอ้แน่นอนเลยผมเล่นบอลเป็น
คุณเล่นตำแหน่งอะไร
คือแบบโค้ชเอาตามที่เขาบอกนะคือเป็นคนที่แบบว่าแจกน้ำให้เพื่อนตลอด
แจกน้ำให้เพื่อน
ใช่
กูไปถึงตำแหน่งฟุตบอล
อ๋อไม่ผมอะโค้ชจะไม่เล่นหน้ากระปีกเพราะผมไว้ไงแต่วิ่ง
ความเร็ว
อันนี้จริงอันนี้ความจริงฮะพูดจริงจริง
แล้วนักฟุตบอลที่คุณชอบมีใคร
คริสเตียโนโรนัลโด
เฮ้ย สู้
เอ้ยยากมากเฮ้ยผมยังไม่นอนนะมาเลยเตะ
เฮ้ยเหมือนกันเลย
ทั้งวันเลย
มึงโดนตัวเดียวกูปะเนี่ย
เฮ้ยไม่มีอ่ะ
ถือว่าเป็นขวัญใจสาวๆอ่ะไอ้ขวัญใจเด็กๆนะ
ลืม ไม่ขวัญใจผู้ชายผม
ขวัญใจผู้ชาย
ใช่แบบผู้ชาย ชอบผมมาผมดูแล้วเสียวดี ใช่ตลอด
ไปคนเล่นคุยมันดูมันดีดูมันลบเลย โอเคแต่เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้เป็นไงวันนี้ล่าสุดคือรอเบลนะฮะเบลขอบสนามนะฮะบอกให้มาเจอสามที่นี่นะครับไปไหนครับ BG ครับ
แล้วไปสนาม BG คือสนามที่เราจัดงานจริง Idol League ไอสนามนั้นสวยมากดีมากแต่วันนี้เรามาใช้สนามนี้ไปก่อน
ไปสนามซ้อม
ใช่
สนามซ้อม นี่บ้างนี่บ้างนี่บ้าง เดี๋ยวนานๆดีถ่ายคลิปช่วงนี้พักไม่ค่อยได้ถ่ายวันนี้มาถ่ายแล้ว
ครับ
นมเป็นไงบ้างพี่
นมก็ ยังกระดิกไปเรื่อยครับผม
เอางี้ดีกว่าฟุตบอลนี่ระดับคิดว่าตำแหน่งที่พี่ชอบเล่นตรงไหน
ปีกครับ
เขาเล่นปีก
ครับผม
แปลว่าเป็นคนมี speed นะ
ครับผมก็2 นาทีครับผม
2 นาทีถึง
หมดแรงครับ
นักฟุตบอลที่ชอบใครครับ
พี่โด้ครับผม
อีกแล้วเหรอมีแต่พี่โด้มาเลยเหรอ
ใช่ครับไอดอลครับ
แปลว่าคุณต้องสับขาแรกนะ
ส่วนมากจะสับหมูมากกว่า
จอสับหมูใช่ไหม แต่วันนี้ต้องมีบ้างนะมีโชว์บ้างนะ
ต้องโชว์อยู่แล้วครับผม
เดี๋ยวไปดูนี่ผมแฟนคลับพี่เลย
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมนี่คนนายหัวไม่โดนเลย
ไปเปลี่ยนสีมาเปลี่ยนสีมา
อะไรมีอะไร
ลืมละ ไฮเตอร์กัดไฮเตอร์กัด
ไฮเตอร์กัดไฮเตอร์กัดคนนี้คือผมเคยเห็นเตะบอล
ครับผม
อันนี้ก็เลยแบบชื่นใจหน่อยละชื่นใจชื่นใจป่ะอยากถามไหมพี่เล่นตำแหน่งไหน
ผมเล่น แบ็คซ้าย
แบ็คซ้ายเฮ้ยอี
แบ็คซ้ายกองหน้ากองกลางกองหลังไม่ได้เรื่องเลย
อ่ะแม่งเหลืออะไรวะเนี่ยตอนนี้ แล้วปีก เอาปกติเล่นอะไรเดี๋ยวเล่นอะไรได้
เล่นแบ็คซ้าย
เล่นแบ็คซ้ายนักฟุตบอลที่ชอบพี่ชอบใคร
เจมี่วาร์ดี้
เฮ้ยใครวะ
ของเลสเตอร์ไง
อ๋อ
เก่งมาก
ไอ้นี่ดูบอลล่าสุดเชลลี่องลี
ดูยุคไหนเนี่ย
โอเคเดี๋ยวดูบังเบลรอบังเบลก่อนเดี๋ยวบังเบลไงเดี๋ยววันนี้มีใครไหมฮะ
ในวันจริงเหรอ
ในวันนี้
อ๋อวันนี้เหลือแค่เบลวันนี้มีคนน้อยแต่วันจริงมีมากกว่านี้แบบ3เท่าเลยใช่
แล้วเราจะได้ซ้อมด้วยกันใช่ไหม
ใช่1 หรือ 2 ครั้งก่อน แค่นั้นแหละ
เดี๋ยวเรื่องยิ้มแล้วครูไม่ค่อยรู้สึกถึงไม่ค่อยดีเลย โอเคเดี๋ยวรอพี่เบลมาแล้วมาดูบรรยากาศงานว่าเป็นไงบ้างนะครับผม มันรู้สึกแปลกมากนะทุกคนเพราะว่าปกติผมแม่งถ่ายกลางคืนร้านเหล้าแล้วก็ผู้หญิงอยู่ห้องนอนอย่างเดียวเลยไม่ค่อยได้ถ่ายสนามฟุตบอลเท่าไหร่เราก็คุ้นชินนะเพราะว่าปกติผมก็เตะอยู่ที่ปารีสแซงต์แชร์แมงแต่อยู่ลอนดอน
ไม่มีใครสนใจ
ต้องเล่นกับไอ้เนี่ย
มอริเชีย
มอริชี่เนี่ยเฮ้ยบ้ามันดีดบอกแล้วมันดีดไอ้เนี่ยแค่นิดเดียวแค่นั้นแหละแค่นิดเดียวแหละนี่ ไปโดนตัวไหนมา
ผมเหรอเอาสนใจใช่ป่ะ มันสมุนไพรด้วยไง
สมุนไพรด้วย
ใช่มันแบบดีต่อสุขภาพด้วยไงมันแบบทำให้เรา
ไม่ใช่พวกเคมีอะไรเป็นสมุนไพรด้วย
มันจริงๆมันก็ผสมกัน
ผสมมันอีก
คือมันผสมทุกแบบเลยแต่จริงๆนะทุกคนผมก็รับมาจากที่เขาอีกทีนึงผมเป็นแบบว่าแผนกแบบว่า
รายย่อย
เป็นสื่อกลางไงแบบในโซเชียลไม่ให้คนรู้แบบ energy ผมแต่จริงๆอ่ะเจ้าของบริษัทนี่ CEO นี่
กูรู้จักมึงตอนไหนเนี่ย
โอ้โหมามุกนี้เราก็เหมือนทิ้งกันเลยอ่ะแต่จริงๆแล้วอ่ะทั้งกลุ่มเรามันก็
อันนี้คือพวกฝ่ายจำแนก
เดี๋ยวกูรู้ตรงแล้วมึงไม่ได้มาเตะบอลไอ้ที่มันมึงมาคุยกันอะ
อันนี้ฝ่ายจำแนกอันนี้
ไม่แต่เนี้ยตรงเขาได้อยู่แล้วดูจากผมเขาบ๊อบมาเลยแล้วเขา
พูดอะไรวะ
ก็เป็นแบบนั้นไงที่เราไอ้นี่มัน
เรามีเป็นสมุนไพรกับผสมเคมีอยู่แล้วอันนี้ทรงสมุนไพร
เคมีอะไรอ่ะไอ้เคมีอะไรต่อยดูเดี๋ยวกูโดนโลดด้วยสัตว์เดี๋ยวกูโดนโลดด้วยแต่เขาเชื่อจริงกูดิกะ
อัดสายเด็กนะเว้ย เขามาผลักเขาไปเลย ทีม Idol League นะเว้ย Online All Stars มา ไม่ต้องสนใจเด็กเราเอาให้ชนะพร้อมไหม
พูดอะไรวะ พูดอะไรวะ โอเคครับเดี๋ยวเกมจะเริ่มเลยฮะเดี๋ยวเราติดขอบสนามไปนะอยู่ตรงขอบสนามไปนะติดขอบสนามเลยผมว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะสูงถ้าไม่ส่งให้เน็ต <laughs> โอเค หิวน้ำเหนื่อยชิบหาย มันมียกสองด้วยไม่ตายแล้วนะถือว่ามันมากบอลแย่งซีน
มาแย่งซีน
คือใครได้บอลคนนั้นชนะไอ้บอลชี่ไปไหน เร็วๆนี่
ได้รับเดี๋ยวนี้แหละ
ไอ้มึงเล่นบอลชายเดียวเหรอ
มึงเล่นบอลอะไรมึงไม่ส่ง
ชายเดียวเหรอ
มึงไม่เห็นเพื่อนเหรอ
บอลมันเล่นกี่คน11 คน
การที่กูเป็นแอฟริกาที่อยู่ในไทยก็เป็นแบบนี้ครับ
เอ้าไม่ได้เป็นว่า
ไม่พูดเลยมึงเลี้ยงอยู่คนเดียวอ่ะ
มึงเลี้ยง
ผมคิดผมกำลังสื่อเมื่อกี้คือผมเป็นแอฟริกาไงคือการที่เป็นแอฟริกาก็คือผมต้องเป็นตัวแบกไงเพราะผมรู้ทุกคนรู้ว่าผมเล่นเกมหมดเล่นเกม
มึงเลี้ยงอยู่คนเดียว
มึงเลี้ยงวนไปวนมาอย่างเงี้ยอยู่เงี้ย
ไม่อยากยิงน้องคือแบบว่ากลัวว่ามันจะยิงเยอะไปไม่ได้ให้ฝรั่งดองผมยิงว่ะ
มึงดูที่เหลือเขาอีก50 คน
อีกนี่กี่คนนะ
อีก50
เมื่อกี้แค่กี่คน
50
เด็กน้อยเด็กน้อยจะเอาอะไรมาสู้เรา
ไม่คือถ้ามึงส่งกันทุกอย่างมันจะปลอดภัย
จะไปเราจะส่งครับทุกคนเอาของจริงครับจะไป
ต่อไปนี้เด็กเขาจะมี 75 คน
แล้วอายุเยอะขึ้นด้วย
แรงขึ้นเร็วขึ้น
ใช่
เพราะฉะนั้นทีมเรา
ใหญ่ขึ้นด้วย
ตอนนี้แหละต้องฮึบแล้วต้องสู้แหละ
หนักกว่าเดิม
เด็กก็ตัวกันเล็กกระติดเดียวโหยิงไกลบางหลักยิงแรงบางหลัก
คนเดียวไม่ได้เอาเด็กมาด้วย
ตัวแค่นี้จะยิงไกลทำไมพี่ โอ้พี่ยิงไกลถ้าแบบนึกว่าแข่งพรีเมียร์ลีกยิงเขาให้เละเสียไม่ขาหักเลยลูกเสียไม่ขาหัก
อันนี้เราเล่นเดียวเลย
ไปเลย
ไปไป
ไปกับทีมเลย
ไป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 
ไปเจอบนสนาม
ตอนนี้ก็ ดูสภาพฮะคือมันไม่เหมือนกับการเตะจริงๆอ่ะเตะจริงๆมันยังเจอตัวต่อตัวอะไรเงี้ย อันนี้คือบังขวาบังซ้ายเกาะแขนเกาะขาก็สนุกดีแต่เดี๋ยวอีกคอนเทนต์หนึ่งคือจะไปยิงจุดโทษเราจะสลับเป็นโกลแล้วให้เด็กๆมายิงทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นยังไงบ้างน้องๆก็สนุกสนานเจอไอดอลเจอโมนิชี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนี่ถ้าไม่ใช่เน็ตได้มาเนี่ยเพราะว่าเน็ตเป็นเพื่อนที่น่ารัก ใช่เราช่วยเหลือกันตลอดมีสาวโยนไปโยนมา
โยนไปโยนกันมา
เอวา เอานี่เจอพี่ชายสุดที่ love
สวัสดีครับเอ้าสวัสดีครับช่องชาสุดที่รัก โอ้ยวันนั้นที่ให้ไปดีมาก
จะชวนไปอ่างอยู่
เฮ้ยกูก็จะชวนเข้าเรื่องไอ้นี่พาเข้าไปก่อน
โอเคนี่ในอะไร พอดีมาเจอเพื่อนๆแล้วพี่พี่จะเจอ
ครับ ครับ
จะถามพี่หน่อยปกติเตะบอลไหมเนี่ย
ไม่ค่อยได้เตะเอาจริงเลยคือเป็นคนที่เตะบอลในเกมมากกว่า
แต่ถ้าเกิดว่าได้เตะอยากเล่นตำแหน่งไหน
ชอบกองหน้าครับยิงประตู
เฮ้ย โอ้
ชอบยิงประตู
ชอบยิง
ชอบยิงเลย
ชอบยิง
จังหวะสอดใส่เนี่ยผมเนี่ยโคตรแม่นเหรอบอก
ไม่น่าใช่แล้ว
จังหวะสอดจังหวะสอดขึ้นมายิง
สอดเติมไง
สอดเติมอ่ะ
เติมเลยเติมบ่อยๆแล้วก็เสร็จ
ที่แตกในตลอดอ่ะที่หมายถึงยิง
อ๋อยิง
ให้บอลน่ะแตกอยู่ข้างในตลอดตีนและตีนหนัก
เป็นคนยิงตีนหนักด้วย
ตีนหนัก
ไอ้เหี้ยไอ้ฟ้ามืดไปเชียว
ไอ้เนี่ยเดินมาเด้อไม่ได้
อะไรถ้าเกิดนักฟุตบอลน่ะชอบคนไหน
ถ้าเอาที่สุดในดวงใจก็ต้องเป็นพี่โรนัลโดคริสเตียโนโรนัลโด CR7
โอเคพี่แล้วนี่เปลี่ยนเสื้อลงปะเนี่ย
นี่ลงนี่ไปยิงลูกโทษ
เอาละเดี๋ยวไปดูกูเพิ่งเคยเห็นเบลของสนามยิงจุดโทษครั้งแรกปกติเห็นแต่ภาคบอลนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน วันนี้เรียบร้อยนะฮะก็แยกย้ายกันแล้วแล้วก็ถ่ายคลิปโลเดี๋ยวไปดูคลิปเต็มได้ที่ช่อง mymatenate นะครับผมทั้ง2คลิปเลยก็เป็นคลิปเตะฟุตบอลกับเด็ก100 คนนะฮะแล้วก็ยิงลูกโทษนะครับกับเด็ก100 คนนะฮะสนุกสนานแน่นอนนะครับผมก็เดี๋ยว เอาว่าไงหนู เดี๋ยวไปเจอกันนะสำหรับคลิปหน้าฮะคลิปนี้ผมกลับไปนอนกันนะครับเช้ายิบหายแดดก็ร้อนไปสวัสดีครับ